สวัสดีครับ ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK Chanel X2 นะครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ครับก็เป็นกิจกรรมตู้สุ่ม EVO นะครับก็กิจกรรมนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 9 เลยนะครับทุกคนครับสำหรับใครนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะได้เพชรฟรีๆนะครับให้ทุกคนตามคลิปนี้เลยนะครับทุกคนครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์อยู่ดีไว้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีแจกคนละ 1,000 เพชรนะครับทุกคนครับโอเคถ้าทุกคนกดกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมข้างในกันเลยครับผมไป โอเคครับก็ตอนนี้เราได้อยู่ในกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยครับก็เป็นกิจกรรมตู้สุ่ม EVO นะครับก็จะเป็น EVO นั่นเองเนาะนะครับก็กิจกรรมนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 9 นะครับก็ระยะเวลาอยู่ที่ 31 วันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเนาะนะครับตอนนี้พี่มีอยู่ 7,000 เพชรนะครับอาจจะไม่พอนะครับอาจจะไม่ให้สุ่มให้ดูนะครับในคลิปนี้เนาะนะครับผม นะครับก็ในกิจกรรมนี้ก็จะมีชุดนี้ครับชุดนี้จะเป็นชุดสูงสุดนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณ 5 ชิ้นส่วนนะครับก็จะมีเสื้อโคตรสวยคนดูนะครับแต่ว่าพี่ไม่ค่อยสุ่มนะเพราะว่าลูกแก้วผมไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนไม่ค่อยมีนะครับอาจจะต้องเสียเพชรเยอะนะครับผม นะครับแต่ว่าสำหรับใครที่มีลูกแก้วเยอะนะครับก็สุ่มได้นะครับ แต่พี่มีลูกแก้วแค่2ลูกครับอาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับทุกคนนะครับอันนี้นะครับจะเป็นกางเกงเนาะกางเกงก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม และนี่นะครับจะเป็นรองเท้าฮะรองเท้าก็จะอยู่ประมาณนี้เลย นะครับก็สวยมากครับสำหรับเซตนี้เนาะ นี่ครับที่โดดเด่นก็คือจะเป็นตรงนี้ครับทรงผมนะครับนี่ จะมีคล้ายๆแบบเขานะจะมีเขาออกมานะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะสวยมากๆครับสำหรับ EVO ตัวนี้นะครับทุกคนครับนี่จะเป็น skin หน้ากากเนาะโอ้โหโคตรตลกเลยเนาะนะครับและนี่จะเป็นของผู้ชายเหมือนกันเนาะก็ถามว่าเซตนี้ทำมาสวยไหมผมว่าสวยมากๆครับทุกคนเข้าสำหรับใครที่อยากมีเขาฟรีๆก็ จัดได้เลยครับนี่อันนี้ก็เหมือนกับอันนี้นะผมอันนี้คือเหมือนมากครับกับอันนี้นะคือเหมือนมากทุกคน เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ ทรงผมสีขาวนะอันนี้สีแบบ ออกฟ้าๆนะครับก็อันนี้ก็สามารถเอาได้เหมือนกันเนาะ ลูกแก้ว5กับชิ้นส่วน2นะครับทุกคน อันนี้นะครับนี่ มีทั้งหมด5เหมือนกันเนาะนี่ เห็นไหมครับทุกคนเหมือนเลยครับทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นสีแดงครับอันนี้คือต้องการนะครับสำหรับใครที่ต้องการเนาะสำหรับใครที่งบน้อยสุดๆนะครับก็1ชิ้นส่วนกับลูกแก้ว3ลูกครับชุดนี้เนาะนี่ครับผม อันนี้จะเป็นสีแดงนะครับผมเจสก็สวยนะแต่แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าทุกคนมีงบเท่าไหร่เนาะนะครับผม นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็สามารถมา สุ่มกันได้นะครับทุกคนครับ แล้วก็นะครับเป็นกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมเติมครบนะครับ299เพชรเพื่อรับ iWall อันนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็เติมครบแค่ 299 เพชรนะครับผม แต่ถ้าน้องๆไม่มีตังค์เติมนะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้กดแชร์ติดตามคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์อยู่เดียวเลยครับ เดี๋ยวพี่จะแจกคนละ 5 ID นะครับ ก็คือจะแจกคนละ 200 เพชรนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ผมเดี๋ยวกดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์ UID ไว้เลยครับเดี๋ยว พี่จะมาแจกให้คนละ 299 เพชรนะครับก็ตีเป็น 300 เพชรนั่นเองครับขอแค่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งแค่นี้พอนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวพี่จะแจกคนละ1 ice wall นะครับโอเคเนาะพี่จะแจกคนละ 299 เพชรนะครับสำหรับคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับตามต่อไปครับ ชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนะครับ ก็เป็นกล่อง 25 เพชรนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วผมจะลองเข้าไปดูกิจกรรมนี้นะครับ ทุกคนครับ กิจกรรมนี้ยังไม่เข้าหรอครับ ทุกคนก็กิจกรรมนี้ยังไม่เข้านะครับ ก็น่าจะเข้าพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเข้าพรุ่งนี้นะครับ เป็นเวลา 10 โมงนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูชุดก่อนนะ นะครับอันนี้จะสลับชุดใหม่เนาะนะครับ ก็จะมีต้องการหัวใจประมาณ 100 ดวงครับ เพื่อรับชุดนี้ครับผมเป็นชุดผู้หญิงเนาะเฮ้ยผมว่าชุดนี้สวยมากครับท่านผู้ชม ผมน่าจะต้องจัดทั้งหญิงและชายดูทรงนะ เพราะว่า มันต้องมีทั้งหญิงและชายนะครับ ทุกคนเพราะว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมเฮ้ย และยังมีเซตนี้ด้วยครับท่านผู้ชมโอ้โหโคตรตึงโคตรเฟี้ยว ผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้มาเท่มากเฮ้ย เอาว่ะ วันนี้ผมต้องหมดแล้ว 8,000 เพชรทุกคนครับผมต้องหมดแล้วทุกคน 7,000 เพชรผมต้องหมดแล้วจังหวะนี้นะครับ ทุกคน นี่ครับทุกคนโอ้โหแบบมีหมดเลยทุกคน นะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ผมเป็นชุดดัง ๆ ที่ทุกคนแบบอยากได้นะครับ ทุกคนก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมโอเคเนาะสำหรับกิจกรรมนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน